ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหล่อโป่งข้างกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องแปะ หนังสือพิมพ์ในส่วนที่ไม่ต้องการจะทำก่อนนะครับ เพื่อชิ้นส่วนอื่นที่เราไม่ได้ทำจะได้ไม่เลอะเปอะ ครับ ต่อมาแล้วก็มาติด ผ้าเทปกันชิ้นส่วนของเราเสียหายเป็นรอยนะครับ ก็เริ่มติดไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่มีคนถ่ายผมก็เลยติดไปถ่ายไป นะครับ ก็ติดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เสร็จ ครับ แล้วเราก็เอากระดาษลัง มาติดเป็นแบบเพื่อจะเท พี ยู โฟมนะครับ อ่า นี่คือหน้าตา พี ยู โฟม ที่เทลงไป ก็ค่อยๆเทลงไปเป็นชั้นๆ นี่ครับตัว พี ยู โฟม สองตัว A กับ B ผสมกันอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง เทลงไปในแบบครับ แล้วก็อาจจะทำแบบให้มันสนิทกว่านี้นิดนึง นี้ยังมีรู มีอะไรอยู่หกเปล่า ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เพราะต้องรอ พี ยู โฟม แห้งก่อน แล้วเราก็มาแกะ ปั้นรูปเป็น อ่า คืออะไรเป็นซุ้มล้อโป่งล้อก็แล้วแต่เราจะเรียกกัน ติดตามชมต่อในคลิปหน้านะครับ